ทริปนี้นะครับเราให้ชื่อตอนว่าทริปเก๋ารุ่นใหญ่
สวัสดีค่ะทริปนี้เยริมขี้เที่ยวได้ถูกชวนไปเที่ยวโดยกลุ่มตีนถีบค่ะ ฟังไม่ผิดเลยค่ะ กลุ่มตีนถีบ พี่ๆเขาเป็นกลุ่มจักรยานทัวริงนะคะ แต่ครั้งนี้พี่ๆเขาจะเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ไซค์กันบ้าง เลยชวนเราไปด้วยค่ะ เยริมก็ไม่พลาดอยู่แล้วค่ะ เป้าหมายของเราคือกาญจนบุรีตำบลปิล็อก จะบอกว่ากางเต็นท์ทุกวันพวกพี่ๆจะไหวไหม ไปดูกันเลยค่ะ
พรุ่งนี้ค่ะเราจะไปปิล็อกกันนะคะที่กาญจนบุรี คืนนี้เราก็เลยต้องมาแพ็คของเตรียมไว้ ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งกว่าแล้วค่ะ นัดกับพวกพี่เขาไว้หกโมงครึ่งนะคะที่สอนแดงค่ะ เรายังไม่ได้นอนเลย ประจำเลยไปเที่ยวไหนก็ไม่ค่อยได้นอน
ดูพรุ่งนี้จะสโลสเลเปล่า
<laughs> อันนี้ค่ะก็คือถ้าเป็นทริปมอเตอร์ไซค์ทางไกลนะคะ เราก็จะผูกเบาะแบบนี้ค่ะ เอาเบาะญี่ปุ่นนะคะ ผูกกับเชือกร้อยไว้เพื่อที่ว่าจะได้นั่งสบายๆนะคะ กับ ct125 เห็นปะคะ แล้วก็ด้านหน้า เออ ด้านหน้าเราก็จะมีเก้าอี้สองตัวค่ะ แล้วก็อุปกรณ์แบบซ่อมรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกประแจอะไรพวกเนี้ยนะคะ แล้วก็ขวดน้ำอยู่นี่ กระเป๋าใบนี้ใบเดิมที่เราไปน่านกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีกล่องตรงนี้นะคะ ท้ายรถจะเป็นกล่องส้มของเราเอง ในกล่องก็จะมีของเยอะแยะเลย ส่วนด้านข้างตุงๆก็เป็นกระเป๋าเสื้อผ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันอีกทีนึงนะคะ พรุ่งนี้จะเป็นกล่องสีส้ม คืนนี้ไปนอนก่อนนะคะ นอนสองชั่วโมงแม่เรามาถึงหน้าประชาธิปไตยแล้วนะคะ แล้วก็นัดกับพวกพี่ๆเขาไว้หกโมงครึ่งค่ะ ก็จะมี ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สามคัน มังกี้ แวนแวน
มีฟอร์ซ่าด้วย เออ ประมาณนี้ประมาณนี้
ใช่ค่ะ เดี๋ยว
เออ
อีกจุดหนึ่งก็
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้ว
หกโมงสามสิบสี่สิบ
อืม เดี๋ยวพี่จะไปรับอีกจุดหนึ่ง
ใช่ค่ะ แล้วก็ไปกินข้าวตอนแปดโมง
เออ เดี๋ยวพี่ก็เรียกถ่ายรูปรวมละ
ไป
เรามาจอดรับสมาชิกอีกสองคนนะครับ
จริงๆแล้วเขานัดแปดโมงค่ะ แล้วก็เลยแวะกินข้าวก่อน อืมเรามาแวะทานข้าวนะคะ ที่ร้านอาหารข้าวหมกไก่สยาม นี่พี่ๆร่วมทริปค่ะ <laughs> นี่ค่ะ วันนี้นะคะทริปนี้เรามี ซี ที สามคันและสีเดียวกันหมดเลย แต่ว่าแต่ละคันเนี่ยก็จะแบบแต่งไม่เหมือนกัน อันนี้จะเป็นรถของพี่เล็กนะคะ อย่างเท่อะ <laughs> แต่เราชอบแบบไอ้นี่นะ ที่วางข้างหลังตรงเนี้ย สวยดีเนี่ยตรงเนี้ย ที่เขาทำเองเอาไว้วางแบบ พวกถังน้ำมันอะไรเงี้ย มีแก๊สกระป๋องด้วย
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่
ตื่นเช้าก็หิว
เมื่อกี้จากอนุสาวรีย์
จากแปดโมงแล้ว
เออนี่จะแปดโมงแล้ว
อีกสิบห้านาทีแปดโมง
โอเค ไปไปดูข้าวหมกกันก่อนดีกว่า เป็นไง น่ากินไหม
นี่นะคะข้าวหมกไก่
มาแล้วเราเข้ามาแล้ว
อันนี้เราสั่งเป็นน่อง
สั่งมาแล้ว
แล้วเห็นของพี่เล็กเป็นซุป
ซุปเนื้อ
เนื้อโอ้โห
มีเนื้อน่องลาย
โอ้โห
ไม่ใช่เนื้อธรรมดาเนื้อน่องลายด้วย
ไม่ลายไม่ทานนะครับ
<laughs>
เราก็สั่งซุปไก่
ไม่ใช่คนอนะ
ซุปไก่
เราจะออกเดินทางแล้วค่ะ
อืม ไปไหน ร้านกาแฟที่บ้านโป่ง
เออ ไม่รู้เลยอ่ะ
ตื่นเช้าแล้วไอ้นี่ทุกที เป็นไงแสงวันแรก
เออเนี่ย ย่ออะไรต้องใส่แว่นดำเนี่ยไม่เห็นนะ
อ๋อแสงวันแรกวันใหม่ เยริมง่วงมากเลยเนี่ยดูทรงอะไม่รู้เรื่องเลยอะ
พูดไม่รู้เรื่องอ่ะ
ถึงแล้วครับผม
เรามาถึงร้านกาแฟแล้วนะคะ ชื่อร้านนาลาโฮมเมดเบเกอรี่ค่ะ นี่ดูบรรยากาศรอบๆร้าน ตอนนี้ก็เก้าโมงยี่สิบแหละ นี่ค่ะ กลุ่มพี่ๆก็จอดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกินกาแฟค่ะ ง่วงมาตลอดทางเลยอยากจะนอน เข้ามาดูข้างในร้านค่ะ นี่ดูขนมเค้ก
มีเค้กด้วยนะ บอกเลย หลายอย่างเลย โอ้โหเค้ก double choc นะ
ง่วงใส่แมสก่อน
ทริปนี้นะครับเราให้ชื่อตอนว่าเก๋ารุ่นใหญ่ เก๋ารุ่นใหญ่นะที่นี่นะครับหมายถึง อายุอานามนะครับแต่ขอโทษดูรถนะครับ วัยรุ่นทั้งนั้น บอกเลย นี่ ดูคันนี้ครับพี่เล็ก สุดยอด นี่ครับรถ รถวัยหกสิบนะครับ เป็นไงครับ <laughs> เจ้าของรถวัยหกสิบ โอ้ยอย่างกับวัยรุ่นสุดยอดเลยครับเปลือยตูดด้วย ไงอย่าลืม
ครับ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไป
ไปกินข้าวก่อนถึงไซโยกน้อยครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันว่าร้านอะไรนะจากตรงนี้ไปอีกเจ็ดสิบกว่าโลครับ
ใช่ แป๊บเดียว
โอเค
ไปเลย
ตอนนี้เราถึงท่าม่วงครับ ไซโยกอีกหกสิบห้ากิโลเดี๋ยวเราจะไปพักทานข้าวที่นั่นก่อนครับแล้วก็อำเภอทองผาภูมิอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ครัวอาสา ถึงแล้วครับ ครัวอาสา เรา เราอิ่มจากข้าวหมกแล้วนะครับแต่พี่เขาบอกว่ามากาญจนบุรีไม่กินร้านนี้แปลว่ามาไม่ถึง ร้านนี้ ร้านอาหารป่า นี่ครับผัดเผ็ด ผัดคราวนี้เขาเรียกผัดฉ่าป่ะครับ อ่าปลาคังผัดฉ่า
นี่ข้าวสวย
อ่ารู้แล้วครับพี่เล็กครับอ๋อข้าวสวยยังบอกเลย อันนี้ทอดมันอะไรครับพี่เล็ก
ปลากายครับ
กลายเป็นอะไรครับพี่เล็ก
กลายเป็นทอดมัน
ไก่ปกติ
ไก่บ้าน
อ๋อไก่บ้าน
ไก่บ้านบ้านใคร อำเภอท่าม่วงด้วย
โอ้แกงป่าไก่บ้านนะครับ
เขาไม่ไป
recommend ว้าว มาชิมดู
ชิมเลย ไม่เป็นไรเอาเลยเหมือนกัน
อืม ไก่บ้าน อือหือ ไก่บ้านมีความเหนียว แต่ไม่เหนียวมากนะ มีกระดูกนิดหน่อยด้วยครับ ถือว่ารสชาติดีจัดจ้าน หนึ่งเมนูครับ ผักหวาน อืม ชิมบ้าง ผักหวาน
ชิมชิม ชิมหน่อยนะคะ
ไง หวานไหม
ทำไมถึงชื่อว่าผักหวานไม่เห็นจะหวาน <laughs> อร่อยอร่อย
มันก็หวานในแบบฉบับของผักนะ
แต่ก็อร่อยดีเนาะ
หวานหวานมันมัน
อร่อยจริงอ่ะ
อืม อืม เรียบร้อยครับ รับประทานอาหารเรียบร้อยแล้ว จะบอกว่าร้านนะครับ อยู่ตรงแยก ปราสาทเมืองสิงห์นะ นะครับ เมื่อกี้ถามนะ ผมก็ไม่ได้เจ้าถิ่นนะ ประมาณนี้นะครับ วิ่งจากกรุงเทพมาจะถึงแยกปราสาทเมืองสิงห์ แล้วก็เลี้ยวซ้ายมาหน่อยเดียวครับ ร้านอาสานี่อยู่ซ้ายมือเลย บอกเลยว่าคออาหารป่านะครับ ร้านนี้ไม่ผิดหวัง ได้ข่าวมาว่าปิดไปเป็นปีเลยนะครับ เพราะโควิดนะ นี่เพิ่งจะเปิดนะครับ คนเยอะมาก ถ้ามาช่วงเที่ยงบ่ายนะครับ โอเค เราพร้อมแล้วนะครับ พี่ๆเขาพร้อมแล้ว แต่งตัวกันแล้วนะครับ เราจะเดินทางแล้ว พักที่ไหนครับวันนี้
วันนี้พักทองผาภูมิครับ จุดลานกลางเต็นท์บ้าน
บ้านพี่
พี่มาศพี่มาศ
พี่มาศอ๋อครับ
พี่มาศมอาตรมาศพี่มาศ
อยู่ริมลำธารเหรอพี่เล็ก
มีลำธารในในไร่เขามีลำธารแต่ว่าเราเป็นพักบนเนินเราขึ้นไปบนเนินอีกที
อืม อ๋อ
ครับ
โอเค
อีกร้อยกว่าโล
เดี๋ยวเราไปดูกัน
ครับ
ครับ ได้ป้ายสวยๆครับ ถ่าย ถ่าย <laughs> ถ่ายรูปกันเต็ม
ป้าหน่อยนี่ขวัญใจ
แล้วค่ะ
ถึงไหนคะ
ถึงที่พักแล้วค่ะ ขับมาเลย เลี้ยวขวาเลยจ้ะ ระวังรถหลังเด้อ แน่ทางนี้เลย
โอ้
ฟาร์มโพโตโอ เข้าไปเลยค่ะ อุ้ย ดูดิ
โอ้ โอ้โหเป็นดินแดนนะแล้วรถเราอย่างหนัก
อืม
ลุยลุยลุย
ระวัง อย่าไปแคร์เราซีทีรถลุย โอ้ย แต่มันก็ยังกลัวๆหวาดเสียว
ดิ้นดิ้นดิ้น
โห สุดยอดทาง โอ้โหทางนี่สุดยอดเจ๋งเลย เฮ้ย เนี่ย สุดยอด ขึ้นไหวเปล่าป๊อป โอ้ย โอ้ย อุ้ยเจ๋งอ่ะ ชอบอ่ะ
ดิ้นดิ้น
คือแบบมันลุยมากเลยอ่ะ แล้วค่ะ ขึ้นมาข้างบนแล้วอู้ เจ๋งปะ โอ้โห ดูดิ ที่กางเต็นท์ อ่ะ จองตรงนี้เลยกางเต็นท์ <laughs> เป็นไง
น้ำจิ้มนะเมื่อกี้ ไม่เคยลุยเลย
<laughs> ครั้งแรกนะที่ลุย
เออลุยแล้ว แล้วรถหนักด้วยดิ้นนะ ถ้าหนักกว่านี้ยังใส่ไม่รอด
<laughs> ชอบเนาะทางเข้า มันเป็นแบบ
นะ
ได้ได้ได้ใช้ ซี ที จริงๆที่แบบลุยๆอ่ะ
ลุยหน่อย
<laughs> ชอบอ่ะ
อืม
เออชอบทริปนี้
แหมชอบแต่ก็กลัว
เอาก็มันแบบว่าเราจะบอกทุกคนนะคะว่า
ดิ้นดิ้นหน่อย
อันนี้คือแบบทริปแรกหลังจากขาหักสี่เดือนที่แล้ว <laughs> ก็เลยแหยงมอเตอร์ไซค์แต่ก็แบบพยายามบอกป๊อปตลอดเวลาว่า
อืม
ค่อยๆค่อยๆ <laughs> แต่ชอบค่ะทริปนี้ ลุยดี ถึงแล้วนะคะทุกคนทางขึ้นแบบเจ๋งอะชอบ อันนี้คือแบบ มันเป็นแบบเออลุยอะ เสียงหญ้าแห้งเหมือนแบบ นอนในป่าจริงๆเลยอะ เห็นพี่เขาบอกว่ากลางคืนเย็นนะคะ แต่ตอนกลางวันก็อาจจะร้อน ดูบริเวณรอบๆ หมุน สามร้อยหกสิบ องศา ฟังเสียงหญ้า นี่ค่ะ เต็นท์เราก็กางเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ของพี่ๆค่ะ เริ่มทยอยกางกันแล้วนะคะ นี่ค่ะ ทั้งหมดก็สี่ห้าหกเต็นท์เจ็ดเต็นท์
อื้อหือ อื้อหือท่าสุดยอด
เป็นลม <laughs> เรียบร้อย นอนสบายคืนนี้
Okay.
นี่ค่ะ เราก็ ทำเต็นท์เสร็จแล้วนะคะ ยุงกัด วันนี้เป็นหมู่บ้านเกชัว นี่ อันนี้มันเป็น Fresh and Back นะคะ รุ่นสองคน หนึ่งพันสี่ร้อยบาท ก่อนหน้านี้เราซื้อแบบไม่ใช่ ก่อนหน้านี้เราซื้อแบบ หนึ่งพัน บาทมาแล้ว แต่ว่ามันแบบไม่ได้แบบมีอากาศให้เข้าไป หายใจ เปิดเลย นี่เราก็เป่าที่นอนเป่าลมแล้วค่ะ แล้วก็หมอน เห็นปะ วันนี้เราเป็นครอบครัวเกชัว เกชัวจริงๆ ทุกอย่างเลย ดู ปิดก่อน Fresh and Back นี่ค่ะ พี่เล็กลงไปซื้อของมาไว้ใช้กินคืนนี้นะคะ
ครับครับ
มีน้ำมีอาหารค่ะ เดี๋ยวเราจะหุงข้าวนะคะ พี่เล็กวันนี้มีอาหารอะไรคะตอนเย็น
เอ่อตอนเย็นก็ไข่เจียวยำปลากระป๋องผัดผัก ผัดผักไส้อั่ว ยำปลากระป๋องแค่นั้นแหละ ตอนเช้ามีข้าวต้มกุ้งเดี๋ยวแกะกุ้งรวน้ไว้
โอ ดีเลยค่ะ
กับไข่เค็มยำไข่เค็มพรุ่งนี้เช้า
นี่
ครับที่มีแล้ว แค่นี้พออยู่ได้ละ
โอเค ป๊อบอกว่าให้หนูมาดูฝึกไว้ค่ะ หนูทำกับข้าวไม่เป็น
ไม่ได้ครับ อืมไม่ได้ทำอะไรยาก
แล้วมันจะอร่อยตลอดยาวจะเอาแบ่งให้หน่อย
จะแบ่งให้ผมว่างั้น
ได้เวลาอาหารเย็นแล้วค่ะ
ไหนมาดูกับข้าวสิ
คอเหล็กไง
เชิญเลยครับ
มีปลาทูทอดค่ะ
พี่ทานเลยหิวหิวทานเลย
ย
ยำปลากระป๋อง
เอาทานข้าวกันเลยครับ
น้ำปลาพริก
ำถั่ว
เอา
ไข่เจียว ผัดผัก
นู่นมีมีเอาเปล่าในรางมี
ถั่วถั่วพูแก้มถั่วพูแก้
แก้ม
มีครับ
ม
นี่เนี่ยจานเนี่ย
น้ำปลาพริกเด็ดมาก
ทิชชู่
เดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวมี อาร์ เอ็กซ์ แถมคนละเม็ดนะครับมีรอบดึกมีข้าวต้มยาแก้ยาระบาย
โอเคค่ะ นี่พี่เขาเป็นพ่อครัว
ไอ้ลมเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหายาแถมยาคาร์บอนคนละ
ไข่อันนี้มันมีพริก
อยากทำอยากหุงข้าวนะคะแต่ไม่กล้าหุงกลัว
กับ ไอ้นี่นะ ไข่หอมกับไข่พริก
ทุกคนจะกินไม่ได้
ขอนท่าทองยางหนองคายสูงที่สุด
ตอนนี้สามทุ่มนะคะอุณหภูมิยี่สิบห้า
บ้านตาก
องศา ดริปกาแฟตอนสามทุ่มค่ะ
ทั้งประเทศไทยนี่ขึ้น ขึ้นหมดร้อยยี่สิบเจ็ดเมตรขึ้นไป
นี่พาพาพี่การไปเที่ยวหน่อยดิ
ที่แม่สอดอะผมขึ้นไปอะ
แล้วงี้พี่ตวงไงอะครับ
ขึ้นไปอยู่ข้างบนนะอ่าแล้วไอ้ข้างล่างอะผมมองลงมาไอ้
ผมจะกิน สองช้อนเนี่ยสองช้อน
อ๋อ
ไอ้คนงานพม่า
ใส่กาแฟคุยกันนะคะตอนนี้
หลุยขึ้นต้นนี้ว่ะจอมทองว่ะอินทนนท์ว่ะอินทนนท์ไผ่ที่เขาดูดาวว่ะ
ช้อนผมจะกินสองช้อน
เช้าแล้วนะคะ ตอนนี้ก็หกโมงใกล้เจ็ดโมงแล้ว แล้วก็ น้ำค้างหนามาก นี่ เป็นเช้าแรกที่ ตื่นมาถ่ายเอง <laughs> ดูอากาศตอนเช้า ดูหมอกค่ะ หมอกตอนเช้า น้ำค้างอย่างแรง อาหารเช้าวันนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นพวก
พี่การ
สายแคมปิ้งตัวจริงนะสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะเนี่ยนะ
เอ่อ ที่เราชอบดู
แล้วมีเขียนด้วยมีผงกะหรี่นะ
เอา เร็ว
โอ้โห
มีเกลือนะเขา
สุดยอด
โอ้โหอุตส่าห์
แล้วก็นี่น้ำตาลนะ
หุงข้าวเผื่อ
นี่ สเต็กโดยเฉพาะโรสแมรี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่ทำไง
เออสุดยอดอ่ะ
เราไม่ทำไง
ซอสอ่ะ
เราไม่เป็น
นี่ครับเช้านี้เราไม่ลืมเลย
ฝากผลิตภัณฑ์ของเยริมขี้เที่ยวด้วยนะคะ กาแฟ Coffee Camp มีดอยช้างและลาวบลเว่นค่ะ หนึ่งกิโลส่งฟรีไปเลย
โปรโมทหน่อย
<laughs> นี่ดูฝีมือพี่โจ้นะเดี๋ยวเราจะเช้านี้ยิงข้าวต้ม
อะไร แล้วเวลาไปกันทำทำอะไรกินกัน
อืม
ไม่ทำ
ทานข้าวเรียบร้อยครับ เก็บล้างเรียบร้อย ตอนนี้ได้เวลาเก็บของครับ เราวันนี้มุ่งหมายจะไป บ้านอีตองนะ เที่ยวบ้านอีตองด้วย เก็บของครับ พี่ๆเก็บของกันหมด โอเค พี่มาศฝากหน่อยครับ
ครับ
ลานกางเต็นท์อะไรครับที่นี่
อ๋อ ชมดาวโอเอ
อ๋อ
ข้างข้างหน้าเขียนป้ายพอตอ
พอตอน่าน
ครับ ไม่ใช่พันตำรวจเอกนะ
ครับ
พงตุ๋ยอูด
ครับผมขอบคุณครับ
อันนี้เราถ่ายรูปรวมทริปก่อนนะคะ ของคืนแรกแล้ววันที่สองค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปปิล็อกกันแล้วค่ะ
และกลุ่มทัวร์เก่าๆก็ได้ออกเดินทางต่อแล้วนะคะ เป้าหมายคือปิล็อกบ้านอีต่อง และป๊อปรถเสียนิดหน่อยค่ะ ที่พักจะสวยขนาดไหนติดตามกับช่องเยริมขี้เที่ยว ep สองด้วยนะคะ และเจอกันค่ะ เที่ยวได้ทุกที่ไปได้ทุกสไตล์ไปกับเยริมขี้เที่ยวนะคะ บ๊ายบาย
สนับสนุนโดย Coffee Camp กาแฟของคนชอบแคมป์